บริการเติมเงินเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย น่าเชื่อถือ เปิดบริการมานานกว่า 5 ปี ดู channel ของ ZixmaOne จะเติมเยอะเติมน้อย ตัวละครก็เก่งแบบ 100%คิดถึงเรื่องเติมเกม คิดถึง PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation อยู่กับผม ZixmaOne เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงแผนการอัปเกรดจากของขาวสู่ของม่วงกันนะครับ ซึ่งเราจะ mix ของกันไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งของที่เราจะใส่วันนี้ก็จะเป็นของขาวของฟ้าของม่วงอย่างเงี้ยครับ เป็นลำดับการเรียงขั้นแผนการในอนาคตนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปในวันนี้เป็นคลิปที่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผิดพลาดหรือไม่ตรงใจเพื่อนๆ เราก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับผม หากดูและถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และต้องบอกว่าในแต่ละขั้นตอนถ้าเพื่อนๆมีงบพอก็สามารถข้ามไป step สูงๆได้เลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีงบเล่นเกมที่จำกัด ก็เริ่มจากที่ผมทำก็ได้นะครับ เพราะมันจะทำให้สะดวกเงินในกระเป๋ามากกว่า อันนี้เตือนแล้วนะ โดยเราจะมาเริ่มที่ของขาวกันก่อนนะครับ ว่าเราใส่อะไรบ้างนะครับ มาดูที่ของขาวนะครับ เราจะอธิบายดังนี้ครับ ในของขาวตอนแรกที่เพื่อนๆใส่มาครับ เราจะบวก refine เขาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าขั้นตอนที่สำคัญเลยนะครับ คือขั้นตอนการอัพขั้นนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ดาบผมมี 2 ขีดเห็นไหม ทุกชิ้นก็เหมือนกันครับ ผมก็อัพขั้นเป็น 2 ขีดนะครับ เมื่ออัพขั้นเป็น 2 ขีดแล้วให้คุณมาดูที่เอฟเฟกตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีเอฟเฟกการทำ damage มากขึ้น 30% เลยนะครับผม ถ้าเราไม่อัพขั้นนี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะน้อยนะ แต่ทีเนี้ยเมื่ออัพขั้นจะเป็น 30% เมื่อเลือด monster ต่ำกว่า 50% นะครับผม และเรายังต้องอัพขั้นเจ้าพวกนี้เป็นขั้น 2 ให้ทุกชิ้นด้วยนะครับ ถ้าหากมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งเป็นขั้น 1 ตรงนี้เขาก็จะแสดงเป็นเอฟเฟกของขั้น 1 นะครับผมจะไม่ถึง 30% นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องอัพขั้นให้มันเท่าๆกันทั้งหมดทุกชิ้นเลยนะครับ สาเหตุที่ผมอัพเป็นขั้น 2 ก็เพราะว่าไอ้เจ้าตัวดาบเนี่ยเวลาถ้าเราจะอัพเป็นขั้น 3 นะครับ เขาจะต้องใช้ค่าหลอมที่ 6 นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมมีค่าหลอมอยู่แค่ 5 นะครับ เลเวล 5 นะ ต้องรอเป็นเลเวล 6 ก่อนนะครับผมจึงสามารถอัพขั้นเป็นขั้น 3 ได้ และในส่วนของวันนี้ครับ ผมจะไม่พูดถึงการอัปเกรดหรือการ ออฟแมวอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ลำดับการอัปเกรดออฟแมวหรือทำของต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ refine หรือทุกๆอย่างนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกได้ที่ลิงก์มุมขวาได้เลยนะครับ เอาละครับใน step ของการใช้ของขาวนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถบวกได้ที่เลเวลสูงๆ เพราะของขาวเขาต้องใช้โอลิในการบวกที่น้อยครับในส่วนของอาวุธนะถ้าเป็นในส่วนของประดับที่ต้องใช้บาเดียมหรือชุดที่ใช้อีรูเขาก็จะใช้ของบวกที่น้อยเหมือนกันนะครับผม step แรกเราต้องทำของขาวให้บวก 6 ทั้งหมดก่อนนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเราทำของขาวทั้งหมดบวก 6 อ่ะเราจะได้ตรงนี้ครับในส่วนของค่าปลุกพลังนะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับ นี่ครับเราจะโฟกัสในเรื่องของค่าปลุกพลัง refine นะครับ ซึ่งถ้าเป็นขั้น 1 เขาจะบอกว่าต้องใช้บวก 6 2 ชิ้นนะครับ แต่ถ้าหากคุณบวก 6 ดาบนะครับ 2 มือนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณสามารถปลุก refine ขั้น 1 ได้แล้วนะครับผมจะเป็น 10%นะครับ ในการเพิ่มเอฟเฟกต์ refine เพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ทีนี้เราจะทำปลุกพลังขั้น 2 นะครับ เขาบอกว่าให้บวก 7 4 ชิ้นนะครับ ซึ่งแผนการอัปเกรดในอนาคตของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราบวก 6 ครบทุกชิ้นแล้วนะ เมื่อเราบวก 6 ครบทุกชิ้น เราจะบวก 7 4 ชิ้นชิ้นไหนบ้างนะครับ มาดูกันครับ 1 เลยนะครับ เราจะบวก 7 ในส่วนของประดับทั้งหมดนะครับ ให้ขึ้นบวก 7 นะครับ ก็เท่ากับว่า ถ้าเราทำบวก 7 ได้นะครับ เราก็จะได้บวก 7 ทั้งหมด 3 ชิ้น ถูกต้องไหมครับ เมื่อได้บวก 7 3 ชิ้นแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปที่เราจะบวกให้มันเป็น 4 ชิ้นคือเสื้อนะครับผม คือเสื้อเจ้าเสื้อตัวเนี้ยนะครับ ให้ขึ้นบวก 7 ไปเลยนะครับ เมื่อเราบวก 7 ได้เราก็จะสามารถปลุก Awake ในส่วนของ Refine ได้เป็นขั้น 2 20%แล้วครับ เหตุผลที่ทำไมถึงไม่บวกดาบรองเท้าหรือผ้าคลุมนะครับ เรามาฟังกันใน step ที่ 2 เลยดีกว่าครับ ใน step ที่ 2 นะครับ เมื่อเราบวก 7 ได้ 4 ชิ้นตามที่ผมบอกแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มบวกดาบที่เป็นสีฟ้านะครับ ให้บวก 6 นะครับผม หรือบวก 5 ก็ได้นะครับผม เพราะว่าดาบบวก 4 เป็นดาบฟ้าเนี่ย ค่า refine พื้นฐานเนี่ย ค่า refine ความก้าวหน้าเขาอ่ะจะอยู่เทียบเท่ากับบวก 6 นะครับ ถ้าเราจะใส่ให้ใส่เป็นบวก 5 หรือบวก 6 ไปเลยนะครับ ดาบฟ้าที่จะเอามาเปลี่ยนนะครับ เราก็จะได้ stat ที่เยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างน้อยๆเลย เราสามารถเปลี่ยนเป็นดาบฟ้าบวก 5 นะครับ เข้ามาใส่แทนที่ดาบขาวก็ได้ โดยที่เราจะไม่สนใจ Effect Set ละ เราจะสนใจค่าพื้นฐานของเรานะครับ ในการเพิ่ม Attack หรือ ASPD เยอะๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ พอเราเปลี่ยนเป็นดาบฟ้านะครับ บวก 5 หรือบวก 6 นะ เราก็ยังจะได้ Awake ขั้น 2 เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราใส่ของบวก 7 นะครับ ทิ้งไว้อยู่ 4 ชิ้นนะครับ หลังจากที่ได้ดาบฟ้าบวก 5 หรือบวก 6 แล้วให้เราโฟกัสในเรื่องของชุดวาแล้วครับ ตอนนี้เราจะมีของฟ้าแล้วนะ แล้วเราจะเอาของวามาใส่เพื่อเพิ่มเลือดให้มันถึกขึ้นครับ ของวาที่เราจะใส่ชิ้นแรกนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของผ้าคลุมหรือรองเท้าก็ได้ เหตุผลทำไมถึงเป็นผ้าคลุมหรือรองเท้า เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมบอกไว้แล้วว่าผ้าคลุมกับรองเท้าเราทำไว้แค่บวก 6 นะครับ ของขาวนะครับ และเราสามารถถอดได้ เราไม่ต้องไปถอดบวก 7 ออกให้มันเสียค่า refine นะครับ คุณสามารถใส่เซตวาได้ตั้งแต่บวก 4 ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ stat มันเยอะกว่าบวก 6 นะครับ ก็ที่ผมแนะนำรองเท้าเนี่ย รองเท้าเวลาเรา refine เขาอ่ะ เขาจะให้ในส่วนของค่า M Defense แล้วก็ Max HP ที่เยอะมากกว่าชิ้นอื่นๆเลยนะครับ ถ้าเป็นรองเท้าวาก็จะเยอะมากนะครับ คุณสามารถใส่ได้สักบวก 4 ถึงบวก 6 ได้เลยนะครับ มาแทนที่บวก 6 ของขาวนะ ตอนนี้คุณก็จะมีเลือดเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของผ้าคลุมนะครับ คุณก็จะได้PDEF ที่เป็น Physical Defense นะครับผมที่เยอะมากขึ้น แล้วก็ Max HP ที่เยอะรองลงมาจากรองเท้านั่นเองครับในการ refine นี่นะสังเกตนะครับเวลาเรา refine นะครับถ้าเป็นของม่วงก็จะได้เยอะมากเลยแหละด้านล่างนี้นะครับด้านล่างในตอนนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของดาบฟ้านะครับบวก5บวก6นะครับผมจะตีเป็นว่าดาบฟ้าบวก5แล้วกันเพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายกว่านะครับดาบฟ้าบวก5แล้วก็เซตวา2ชิ้นใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าของขาวบวก7ทั้งหมดนะครับผมทีนี้ครับ step ต่อไปนะครับเราต้องทำรองเท้าหรือผ้าคลุมก็ได้ให้บวก7นะครับขั้นตอนนี้ก็จะยากหน่อยเป็นขั้นตอนหลังๆเลยนะครับซึ่งผมแนะนำเหมือนเดิมว่าเราจะทำไปที่รองเท้าบวก7นะครับเป็นรองเท้าวาเนาะ เมื่อเราเปลี่ยนรองเท้าบวก7ได้แล้วเราก็สามารถถอดเสื้อแล้วก็ใส่เสื้อวาได้นะครับเพราะว่าค่า refine ของเราก็จะเป็นบวก6 4ชิ้นเหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือรองเท้าประดับ3อันนะครับในตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเสื้อได้เลยแล้วเอาเสื้อมาบวกอะไรก็ได้นะครับสุดท้ายก็จะได้เซตตามนี้ครับที่ผมบอกแล้วเราก็เพียงแค่ refine มันให้สูงขึ้นเรื่อยๆไปตามกาลเวลานะครับเพื่อทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอาจจะมีคำถามบอกว่าพี่ครับแล้วอย่างนี้เราเปลี่ยนรองเท้าวา เราเปลี่ยนรองเท้าเป็นวากับผ้าคลุมเป็นวาแล้วทำไมเราต้องทำของขาวให้บวก6ด้วยครับอันนี้ต้องแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะใส่บวก4หรือบวก6แล้วเปลี่ยนเป็นวานะครับเพราะว่าอย่างผมใส่บวก6เพราะว่าผมต้องการเก่งในปัจจุบันนะครับผมไม่ต้องการรออนาคตเพราะว่าการทำของขาวให้บวก6อ่ะมันค่อนข้างใช้เวลาสักพักเลยนะครับมันไม่ได้ทำง่ายๆนะครับแต่ละ step ที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็น step 1แล้วเปลี่ยนเป็นดาบฟ้าแล้วเปลี่ยนเป็นของวาอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างใช้เวลาสูงนะครับส่วนตัวยังอยู่แค่ step 1อยู่เลยแค่ทำให้ของทั้งหมดบวก6อะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องการทำให้ของทั้งหมดบวก6เพื่อให้จะเก่งในปัจจุบันก่อนไม่จำเป็นต้องรออนาคตนะครับตัวละครของท่านก็จะได้เก่งและทำอะไรได้หลายอย่าง นะครับอันนี้คือหลักการคิดง่ายๆที่ผมจะมาเสนอเพื่อนๆนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆจะบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับผมเช่นทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ในเมื่ออนาคตต้องเปลี่ยนนะครับเหตุผลก็เพราะว่าคุณต้องทำตัวให้เก่งในปัจจุบันนะครับเพื่อที่จะตามเพื่อนๆทันหรือว่าจะบอทได้สบายๆนั่นเองแล้วให้เพื่อนๆเล่นเกมได้ง่ายขึ้นทาง channel เราไม่เคย anti ในการใช้ของฟ้าหรือว่าของม่วงหรือว่าของที่มันไม่ใช่ของขาวเลยและไม่ได้บอกว่าของขาวเก่งที่สุดเพียงแค่ว่าเราไล่ไปตามงบที่เรามีเพื่อให้เล่นง่ายนะครับต่อ patch ปัจจุบัน นะครับผมซึ่งตามแผนการที่ได้เสนอมาเราก็จะเปลี่ยนเป็นของฟ้าของม่วงนะครับในวันข้างหน้าซึ่งอย่างที่บอกครับว่าถ้าเพื่อนๆมีงบครับเพื่อนๆสามารถลัด step ในการวางแผนที่ผมได้วางแผนไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบในแผนการที่ผมได้เสนอไปนะเอาละครับทาง channel ผมก็จะ live stream นะครับในส่วนของเกม ROX ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับทาง channel YouTube นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์คลิปไกด์ต่างๆได้นะครับผมซึ่งไกด์ต่างๆผมลงไว้ค่อนข้างเยอะเลยเกี่ยวกับไนท์ครินะครับซึ่งอาชีพอื่นก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผมสามารถ adapt ในส่วนของอาชีพของเพื่อนๆเองได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน live stream นะครับหรือว่ากดไลค์ในเพจ Facebook ก็ได้นะครับเพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารได้ก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Enjoy กับเกมและเงินในกระเป๋าตังค์นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ